นี่นะเพื่อนๆวันนี้น้องเบฟก็จะมา เที่ยววิหารหลวงพ่อนะ นาคปรกเทศกาลขนหัวลุก มักกะสัน2565นะเพื่อนนะนี่คราวที่แล้วมาแล้วก็ เมื่อวานนะมาแล้วไม่ได้เข้าเพราะว่า ฝนตกครับฝนตกรอนานมากคิวนาน เดี๋ยวไม่สบายนะวันนี้คนรอคิวเยอะมากเลย นี่นะเพื่อนๆนะ โอ้โหมีเป็นบ้านผีสิงด้วยนะ รถไฟอ่ะ นี่นะนี่เทศกาล นาคปรกนะ นี่น้องเบฟมาถามเจ้าหน้าที่เขาดูก่อนนะว่าจะได้ดูไหมนะ
ก็ต่อแถวตอน6:45แต่ว่าจริงๆถ้าพี่แบบรอไหวก็สามารถต่อได้เลยนะครับต่อวนด้านนู้นเพราะว่า คนมันค่อนข้างเยอะใช่ครับวนเดินอ้อมไปด้านนู้น
อ๋อเดี๋ยวต้องเดินอ้อมไปทางนู้นนะจะต่อนะ นี่วันนี้น้องเบฟจะมาดู จะมาเข้าชมงานบ้าน อะไรนะเขาเรียกงานอะไรนะเนี่ย งานอะไรเนี่ย
แล้วก็
ทางผีผ่าน
อ๋อทางผีผ่านนะวันนี้น้องเบฟจะมา ชมงาน ทองผีพรนะเพื่อนๆเข้ามาข้างในโอ้ตอนนี้มา
ไม่ผี
ประมาณ 16:40นะโอ้เห็นไหม คนรอคิวแล้วครับ
มัน
แต่จะเข้าได้จริงๆก็ประมาณสัก 6:30นะเพื่อนนะ ต้องอดทนรอนะ นี่น้องเบฟมารอ
ตอนนี้นะครับน้องเบฟนะครับ รอคิวนะครับ วันนี้ได้คิวที่19นะครับ ที่จะมาเข้า
แล้วก็
ทางผีผ่านนะ
มีคนมาด้วย
บรรยากาศตอนนี้เวลา6 โมง มีแม่นาคด้วยครับ
มีพญานาค
นี่ตรงนี้ก็คือยังไม่1 ทุ่มเลยนะ ยังไม่6 โมงเลยด้วยซ้ำคนเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้ถ่ายได้เราจะไปถ่ายข้างในใช่ไหมครับ
มีพระขน ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่า ถ้าได้ถ่ายก็จะได้บรรยากาศไปฝากเพื่อนๆนะครับ
มีพญานาค
ติดตามกันด้วยนะครับ กลัวไหมครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกครับ
ไม่กลัว ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอครับ
เอามาให้
โอเคครับ
นี่วันนี้นะครับน้องเบฟจะพามาดูผีถ้วยแก้วนะเพื่อนๆนะ นี่ลองเหยียบดูที่มันจะพังไหมนี่ไม่พังนะเพื่อนๆนะ
ดีมาก
นี่ ใช่นี่ผีถ้วยแก้วนะเพื่อนๆนะ
ไป เดี๋ยวไปนั่งเล่น
โอ้ นี่จะเป็นบ้านคนนะเพื่อนๆนะน่าจะเป็นบ้านคนจริงๆนะครับ
ห้ามทำแก้วแตก
นี่ใช่
ห้ามทำแก้วพลิกด้านใช่ไหม
นี่เลยนะเพื่อนๆนะใช่ใช่ ห้ามทำแก้วพลิกด้านนะเพื่อนนะนี่
ป๊าป๊าลองเล่นกันเถอะ
เหรอ โอ้โห
เช่นดวงวิญญาณ
นี่นะเส้นดวงวิญญาณก่อนนะเพื่อนๆนะนี่ ตรงนู้นนี่มีคนรอคิวดูนะครับ นี่ผีถ้วยแก้วนะ ตึ๊บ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 ไปไหนมา เด็กชายเบฟ
ไอ้มัน
นี่
เราต้องวางไว้
ใช่ โอ้นี่น้องเบฟวางไว้นะมันเคลื่อนเองนะเพื่อนๆนะ โอ้มันเคลื่อนเองเลยครับท่านผู้ชม โอ้ดูเลยครับดูเลยครับ
ป๊าป๊าจะถามอะไรเหรอ
โอ้จะถามอะไรดีครับ โอ้วันนี้เราจะได้เข้างานกี่โมงครับ
โอเค
ลองเข้าดูเลยครับ นี่เลยนะครับโอ้โหมันวิ่งมาแล้ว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 โอ้โหท่านผู้ชมมาอยู่นี่โอ้โหวิ่งมาแล้วเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรโอ้มันไม่มีเลขนี่นะโอ้นะ
อะไร
โอ้น้องเบฟเห็น SPD แล้วนะเพื่อนๆนะ
ยังไม่ถึง
นี่เลย
จะจริงเหรอที่ไปมาจริงไหม
ก่อนเข้านะเขาก็จะให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ
SPD มา
นี่รอคิวนะตรงนี้เป็นหลวงพ่อนาคปกนะ นี่คนจะมาเที่ยวเยอะเลยส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นต้นตะเคียนโอ้ เพื่อนๆนี่คนรอคิวเยอะมากเลยนะ นี่ หลายคนเลยเนี่ย น้องเบฟจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะ
ตอนนี้นะครับน้องเบรฟต่อแถวมานะครับใกล้จะถึงทางเข้าทางผีผ่านแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเขาจะให้เรา ไหว้ เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ
ที่จะทาง
นี่ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะเราได้คิวที่19นะวันนี้รอใช้เวลารอ2 ชั่วโมงนะครับ
น้องเบฟได้คิว
นี่
9นะเพื่อนๆ
โอเคเดี๋ยวถ้าท่านใดได้ถ่ายเราก็จะ
เบฟไม่กลัวเลยนะน้องเบฟบอก
เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะออกมารีวิวให้ฟังนะจ๊ะ
ไม่มีผี
นี่นะ เพื่อนๆนี่ตรงทางเข้านะเขาจะให้ถ่ายเฉพาะทางเข้านะเพื่อนๆนะอันนี้รอนี้อยู่นะน้องเบฟรออยู่นะ นี่ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ นี่พี่เขาก็มาแล้วเนี่ยนี่ ศาลจริงนี่พิธีกรเขาก็มาแล้วนะ นี่ศาลจริงนะ ของจริงเลยนะ นี่ นี่ครับแสดงความเคารพก่อนครับ นี่เลยนี่ทางเข้า นี่ครับ ขอโทษนะครับ ครับ นี่นะพิธีกรเขาประจำงานนะเข้ามานี่เลยนะมานี่ ทุกทีเลยนะ นี่ ทางผีพร ทางนี้เลยนะอันนี้เป็นศาลจริงๆนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ศาลที่งานอย่างเดียว นี่น้องเบฟเป็นไงบ้างครับ น้องเบฟ
กลัวยัง
ไม่กลัว
กลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอครับโอ้ น้องเบฟไม่กลัวเลยนะ
มีเสียงกรีดร้อง มีเสียงกรีดร้องมาจากข้างในนี้
รอโหเสียงกรีดร้องเหรอครับ นี่นะเพื่อนนะ นี่นะนี่ทางผีผ่านนะ นี่ อันนี้ก่อนใครเข้าครับต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะขออภัยนะ จะมีนี้แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปข้างในนะตอนนี้น้องเบฟ จะเป็นคนต่อไปนะเพื่อนนะ นี่ อยู่คิวที่19นะ
ตอนนี้เราก็ยืนถ่ายรูปกันได้แค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราออกมาจากทางผีผ่านแล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ตกใจ
ตกใจมีอะไรบ้างเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ตกใจเลยเหรอครับเป็นไงครับ น่ากลัวไหม
มันมีผีขยับได้
แล้วมีอะไรอีกครับ
มีกระสือมีผุนผีด้วยนะ
ตกใจใช่ไหมคุ้มค่าการรอคอยไหมครับ2
ใช่
ชั่วโมง
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเหรอ
แล้วก็มีเสียงดังๆป้องป้อง
ไม่คุ้มเพราะว่าอะไรเพราะ
มันเร็วมาก
มันสั้นเกินไปเนาะระยะทางหรือเราเดินเร็ว
มันมีเสียงป้องป้อง
อ๋อ
มันมีเสียงป้องป้องมันดังอ่ะแล้วตกใจ
ครับ ครับ
แล้วมันมีผีรถเข็นด้วยที่จำได้
ใช
แล้วก็มันมีควายตาย
่ โอ้
มีนางรำด้วย
ครับ
ไม่มี อะไรอีกแล้ว แล้วก็มีผี มีศพคนตาย
ครับ
แล้วก็มีกระสือ
โอ
ตัวห้นึ่งเป็นหุ่น
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอะไรต่อดีครับ ไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
อยากเล่นอีกอ่ะ
โอ้ โอเค เดี๋ยว เราไปเก็บบรรยากาศกันต่อเนาะ
ไปดูพาราดอก
แต่เพื่อนๆก็ตามติดตามดูนะครับ
ข้างในบ้านผีสิงมันสนุกมาก
สนุกมากนะน้องเบฟ confirm เย้
นี่เบฟตรงนี้มีผีด้วยในรถ
มันตกใจ
ไหนเขาบอกว่ามีผีในรถคันนี้
เป็นกะโหลกนะเพื่อนนะ
นี่เป็นรถขนผีหรือเปล่า
นี่
โอ้มีกะโหลก
ครับ
ผีโครงกระดูกอยู่ในนี้มีโครงกระดูกอ่ะ นี่ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ
อยากเล่นอีกอ่ะ
ฮะ
เล่นอีก
โอ้รอคิวนานมากลูก
อยากเล่นอีก ต้องไปทำกิจกรรมอื่นก่อนแล้วค่อยมาดูอีกทีโอเคไหม
มันสนุก
ครับ
มันท้าใจ
ท้าใจท้าทายมากเลยนะ
ใช่นะครับ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศยามดึกนะนี่น้องเบสมาแล้ว นี่เลยนะเสาชิงช้านะเพื่อนนะ นี่คนเยอะเลยนะ นี่ขายของแต่ตอนกลางวันเรามานี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ขนาดเราจะมีแสง นี่ขายของเยอะเลยนะ น่าเล่นมาก นี่น้องเบฟไปนู้นแล้วเพื่อนๆ สาวน้อยตกน้ำก็มีนะนี่ลูกดอกมหาสมบัติ ว้าว นู่นปลาแล้ว
ตอนนี้น้องเบรฟมารอดูคอนเสิร์ตพาราดอกนะคนเยอะมาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายตุ้ง